สวัสดีครับ
Hello.
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดภาษาอังกฤษนะครับเมื่อว่าเราเจอฝรั่งมาเนาะ
Hello everyone. Yeah, yeah, yeah.
สเกลเวลาเจอฝรั่งมาสเกลจะพูดกับฝรั่งได้ไหม
Yeah.
<laughs> อ่ะสมมติว่าเจอฝรั่งมาเราภาษาไทยเราจะทักทายฝรั่งว่าไง
Hello.
ภาษาไทย ภาษาไทย
Hello Hello แปลว่าอะไร Hello แปลว่าอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีหรือ
หรือสวัสดีค่ะ
เนี่ย <laughs> แล้วถ้าเกิดเราอยากจะถามว่าคุณมาจากที่ไหน
Hello. Who are you? Who go to your cafe?
ได้อยู่ ได้อยู่
I did it, no?
คุณอายุเท่าไหร่
Hello, how, how am old are you?
แล้วถ้าอยากจะถามว่าคุณชื่ออะไรล่ะ
Hello, what your name?
What's your name ถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดฝรั่งเขาถามกลับมาแบบว่า What's your name เราจะตอบว่าไง
ตอบ I say I say my name.
I say my name แปลว่า
ฉัน ฉันพูดชื่อ ชื่อของฉัน
<laughs> แล้วชื่ออะไรอ่ะ
My name is
My name is กตัญญูถูกไหมหรือไม่ใช่อ๋อไม่ใช่นะครับ
มันเป็นภาษาไทยนะ
เป็นภาษาไทย
วันนี้พอก่อนเดี๋ยวต่อภาคสอง
วันนี้พอก่อน เดี๋ยวต่อภาคสองนี่พอก่อนนะครับเพราะว่า
เพราะว่า เพราะว่าเกินหนึ่งนาทีแล้ว
เกินหนึ่งนาทีแล้วนะครับงั้นเราไปก่อนเนาะ
ครับ
เราไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คราวหน้าคลิปต่อไปนะครับ
Goodbye
ภาคสอง
เนาะ ภาคสองแล้วครับ
Goodbye พูดเป็นภาษาอังก่ฤษติลา
แต ถ้าอันแบบนั้นเราจะนะมีแค่
Goodbye.
part หนึ่งเอง
แล้วถ้าเกิดเราจะ bye bye พบกันใหม่เราจะพูดว่าไง
Goodbye.
Goodbye พบกันใหม่นะคะ
Goodbye.
See you again tomorrow.
Yeah. Next we are all in in so.